Easy Fight Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ อันดับไฮไลท์สุดมัน โคตรเดือด กายหงิดชายผู้ไม่ยึดติดกับชัยชนะ หากมีคำหยาบทำให้ท่านระคายหูกระผมขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากคุณดูและชอบใจ ชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม sub ปุ่มกดกระดิ่งดูใกล้ๆอย่าลืมกดให้ทีมงาน Easyman หน่อยนะครับ อันดับที่สิบ กายหงิดเจอกับแมสมีโป โอเคครับผมในรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีมนะครับผมคุณกายหงิดครับเจอกับแมสมีโปครับซึ่งรอบนี้แกใส่หัวล้านมาทั้งหมดสามตัวละครด้วยกัน พายุนรกครับปุ้มมาหนึ่งทีครับทางฝั่งคุณกายหงิดสบายๆแทงท็อปแบ็คโคไล่สวนหน้ามูเมงไรเดอร์ไปหนึ่งทีครับตามด้วยชาลันโคไล่ต่อยสมายแมนตามด้วยทางฝั่งของไอหัวทุยครับต่อยทางฝั่งดาร์กชายไปหนึ่งที เอาละครับด้านนี้ไอหัวทุยไล่ต่อยมาครับจังหวะนี้จรวดอันลอยทางฝั่งของดาร์กชายไล่ทุ่มมาหนึ่งรอบเป้ามาหนึ่งทีครับสามแสนห้าหมื่น damage ครับสบายๆรอบนี้ไล่ตบหน้ามาสองทีครับทางฝั่งหน้ากากหวานครับสบายแมนเอาลูกตุ้มฟาดหน้าไปเรียบร้อยครับแตกไปหนึ่งตัวทางฝั่งตอนนี้และเด็กๆดอกครับไล่ติดกระหน่ำมาสองตัวละครด้วยกันครับตามด้วยบูเมงไรเดอร์ครับจะติดแครชครับไล่ความเร็วพายุนรกและใส่หน้ามาหนึ่งรอบ เจ็ดหมื่นห้าพัน damage ครับจังหวะนี้ทางท็อปแบ็คโคบอกไม่ยอมแพ้ครับไล่ต่อยหน้าบูเมงไรเดอร์ครับจารันโคชาร์จหมัดต่อยมาเหมือนสับสายน้ำทางไรหินแต่ว่าโอ้โหกลายเป็นหมัดไก่ๆเฉยๆอ่าครับครั้งนี้ไล่ต่อยกันไปครับทางฝั่งคุณกายหงิดครับ จะโหลดอันรอยแล้วก็งัดขึ้นมาตุ้มมาหนึ่งรอบ สองแสนเจ็ดหมื่น damage ครับแล้วหน้ากากหวานไล่ทุบป้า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 บมาเรียบร้อยครับแตกไปหนึ่งตัวครับนอนแข็งแตกไปเรียบร้อย ตรงนี้ครับเด็กดอกไล่จิ้มชาลันโคครับล่วงไปเรียบร้อยเหมือนกันคำลานยุติธรรมครับทางฝั่งของจัสติสแครชครับบูเมงไรเดอร์พายุนรกจากฟูบุกิครับป้างมาหนึ่งทีสี่หมื่นหกพัน damage ครับสเก็ตสเกตไล่ต่อยมาหนึ่งแสนหกหมื่น damage ครับทางฝั่งแทงท็อปแบ็คโฮแล้วก็ทุบมาหนึ่งทีครับสองแสน damage ครับแหม่ทางฝั่งบูเมงไรเดอร์ยังยืนได้อยู่จรวดอัลลอยครับไล่ทุ่มขึ้นฟ้าแล้วก็ตู้มือมาครับใส่บ้าจากเต็มๆสองแสน damage ครับแล้วก็ป้าบป้าบมาหนึ่งทีป้าบป้าบไปหนึ่งรอบหายไปหนึ่งตัวละครครับทางฝั่งหัวเกรียนเอาละครับด้านนี้ครับมูเมงไรเดอร์ครับทำยังไงต่อครับจะติดแครชครับไล่คำรามมาใส่ดักชายครับดักชายบอกโอ้โหโมโหหิวจรวดอัลลอยแล้วก็จับทุ่มขึ้นฟ้าต้มมาหนึ่งทีครับสองแสนห้าหมื่น damage ท่านผู้ชมครับทางตอมแบ็คโฮไล่สวนหน้าทางฝั่งมูเมงไรเดอร์ครับยังได้อยู่แล้วก็ไล่จิ้มมาหนึ่งทียังยืนได้อยู่ครับมูเมงไรเดอร์แล้วบัตรสยบบ้ากดหน้ากากหวานปุ้งปุ้งปุ้งมาหนึ่งทีสองล้านสองแสน damage เรียบร้อยครับ อันดับที่เก้าอาวันเจอกับเดนซิโฟรัส มาในรอบนี้นะครับผมทางฝั่งอาวันครับเจอกับเดนซิโฟรัสนะครับครั้งนี้อันนี้เป็น skill จากทางท็อปอบรัสครับลงชนมาสองทีก่อน สี่แสนเก้าหมื่น damage ครับกาโร่ไล่ทุบหน้าไปหนึ่งทีทางฝั่งของทางฝั่งแทงท็อปมาสเตอร์แล้วก็ปล่อยหมัดทางฝั่งกาโร่แล้วกาโร่จกหน้ามาหนึ่งทีถึงสี่ล้านเก้าแสน
終わりだ。
damage ครับตัวนี้กินติดกระดูกหักทั้งหมดสามตัวละครแถวหลังด้วยกันครับและ ultimate skill จากเจนอสครับระเบิดปืนจากก้อนของอาวันยิงขึ้นฟ้าทะลวงใส่ด้านหน้าไปตรงนี้ครับเรียบร้อยครับสิบสองล้าน damage ครับโอ้โหตัวแทบแตกติดไม่ย่อท้อนะฮะด้านนี้ปล่อยหมัดคือไปเหมือนกันครับทางฝั่งกาโร่ของเดซิโฟรัสครับแล้วทุบหน้ามันหนึ่งที่สามล้านสี่แสน damage ครับมีการ trade ไปไหมไม่มีครับด้านนี้ยิงธรรมดาพอครับทางฝั่งของซอมบี้แมนซอมบี้แมนทางฝั่งเดซิโฟรัสครับสะบันแคนขึ้นมาใส่ซอมบี้แมนของทางฝั่งอาวันครับแล้วก็ยิงขึ้นฟ้ามาหนึ่งทีหกแสนสี่หมื่น damage มีการไล่ trade มาจากกาโร่ทุบหนึ่งทีเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น damage ครับ ไล่ทุบมาเหมือนกันครับตอนนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสน damage ครับทางฝั่งดักชาติดไม่ย่อท้อไปเอาละครับด้านนี้ทางท็อปโอบรัดครับผมและชนหน้าดักชายมาจังหวะนี้เจ็ดแสนสามหมื่น damage ครับมีการไล่ trade มาจากกาโร่ครับมาทางท็อปมาสเตอร์จะตายแล้วแต่ว่าปล่อยมาทางฝั่งกาโร่ของอาวันแล้วก็ทุบกระบาลมาหนึ่งทีหนึ่งล้านสี่แสน damage ครับกาโร่ของเขายังยืนได้อยู่ แล้วเจนอสครับระเบิดปืนจากกลยิงจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แล้วระเบิดขึ้นฟ้าว่าตอนนี้สองล้านหนึ่งแสน damage เรียบร้อยจ้ะ อันดับที่แปดเรนเจอกับโปเต้ เอ็กซ์ ดี โอเคครับรอบนี้นะฮะท่านผู้ชมครับคุณโปเต้ เอ็กซ์ ดี ครับเจอกับ ไอ อาร์ เรน ทั้งท็อปโอบรัดจากทั้งฝั่งเรนครับ ultimate skill ultimate skill สุดเท่หนึ่งล้านสองแสน damage อาวุธสามดาวสุดเฟี้ยวด้านนี้จัสติสแคลสครับเร่งความเร็วจากคุณโปเต้ครับแล้วก็ ultimate skill จากทางฝั่งคุณโปเต้ปล่อยหมัดจากกาโร่รับมวยจีนมาปุ้มมาหนึ่งทีก็หกล้านสองแสน damage ครับด้านนี้ทางฝั่งของเรนครับยังยืนได้อยู่นะฮะ และก็สวนหมัดคืนไปเหมือนกันตุ้มหน้ามันที่สามล้านเก้าแสน damage ครับด้านนี้อะตอมิกคริซึมครับตัดอะตอมิกปรับปรับปุ๊บปรับอาวุธสามดาวสุดเฟี้ยวฟ้าวสามล้านแปดแสน damage เท่านั้นครับไล่ขอมันที่หกแสนหกหมื่น damage ครับตามด้วยแทงท็อปอบรัดจากคุณโปเต้บ้างแล้วก็ชนใส่หน้าเต็มๆครับสองล้าน damage หลินหลินตายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะด้านนี้ไม่มีลูกไฟในการยิงระเบิดนะครับทางฝั่งของเจนอสของคุณเรดและเดเบสยูจากทางฝั่งระเบิดปืนจักรกลของคุณปอเต้ยิงขึ้นฟ้าปุ้มมันที่เก้าล้าน damage ครับโอ้โหไปหมดแล้วครับด้านนี้เอาละครับผมทางฝั่งของเรนครับเริ่มตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากครับ คุณโปเต้บอกว่ากาโร่ไม่อยู่แล้วไม่มีปัญหาครับแบบนี้ ultimate skill ทางฝั่งของเรนครับปล่อยหมัดจากกาโร่ของเขาครับฟาดใส่คุณโปเต้มาปุ้งสองล้านหนึ่งแสน damage ครับอ่าแล้วทางท็อปอบรัดครับผมมีโล่แข็งๆนะยิงไม่ค่อยเข้าก็เพราะโล่ของแทงท็อปเนี่ยแหละครับด้านนี้กลางโล่มาช่วยทีมก่อนนะครับทางฝั่งแทงท็อปมาสเตอร์ครับแล้วก็ได้เป็น skill จากระเบิดปืนจักรกลของจีนอสของเรนปุ้งมา สามล้านสองแสน damage เจนอสของคุณโปเต้ยิงสวนคืนกลับไปปุ้งมาหนึ่งจีกลางอากาศเลยเรียบร้อยครับ อันดับที่เจ็ดสตอเรียเจอกับลุงยศ โอเคครับรอบนี้ครับสตอเรียเจอกับลุงยุทธนะฮะซึ่งเป็นศึกดวลปีศาจนะครับร้อยคมหนามจากทางฝั่งเมลซาการ์ดครับใส่ลุงยุทธสะเก็ดสะเก็ดห้าแสนแปดหมื่น damage ครับด้านนี้ลูกเตะราชันจากทางฝั่งของคุณ ลุงโป้งมาหกล้านสี่แสน damage โอ้ โหลูกไฟครับ ultimate skill จากฟินิกแมนสวนอีกหนึ่งทีเจ็ดล้านเจ็ดแสน damage โอ้โหตัวจะแตกแล้วหมัดโกกันสื่อชาร์จหมัดปีศาจต่อยหน้าวันนี้สามล้านเจ็ดแสน damage ก็ไปหมดแล้วหมัดโกเกนสื่อทางฝั่งของโซเดีย trade คืนมาต่อยขึ้นมาเก้าล้านห้าแสน damage กับแรงใจเล่นเอาละครับ skill ธรรมดาไปครับทางฝั่งเกโรเกโรก็มีการไล่โจมตีมาจากทางฟินิกแมนครับแล้วมาทุกชูร่าทางฝั่งโซเดียกัดหน้าขึ้นมาฮิวเลือดไปก่อน เอาละครับด้านนี้ฮิวเลือดไปก่อนนะฮะเหลือสองตัวหลักสองขุนพลครับทางฝั่งโซเดียสครับแล้วก็ ultimate skill ครับลูกเตะ ราชัน โป้งมาแตกเรียบร้อยเจ็ดล้านหนึ่งแสน damage ครับแล้วหกลูกไฟจากทางฝั่งฟินิกแมนปุ๊บปั๊บอีกหนึ่งทีครับหนึ่งล้านสามแสน damage ครับแล้วก็หมัดโกเกสึต่อยหน้าอีกหนึ่งครั้งครับไล่ความเร็วไล่ speed สามตัวละครด้วยกันหนึ่งล้านสองแสน damage ครับ phase นี้ด้วงยังมีหลอดเลือดของเกโรเกโร่นะครับในการฮิวเลือดอยู่นะครับด้านนี้หมัดฮุกอชูร่าครับอัดฮุกอชูร่างัดแถวหน้าใส่ฟินิกแมนเต็มๆเลยนะครับ เอาละครับแบบนี้ครับไล่โจมตีไปหนึ่งทีครับทางฝั่งของอาชูร่าคาบุโตะแล้วก็โบรอลูกเตะราชัน ง้างตีนใส่คอนเวิร์ตแล้วเตะหน้าเธอเรียบร้อย อันดับที่หก อาร์ พี จี เอ็น เจอกับอันนอน รอบนี้นะครับผม อาร์ พี จี เอ็น เจอกับอันโนนนะครับผมในศึกดอนฮีโร่ค่อนข้างสุดเดือด อันโนนพลังทีมอยู่ที่สิบล้านนิดๆเอาละครับจะติดแครชครับเร่งความเร็วมาก่อนจังหวะแรกแล้วปล่อยหมัดตั้งฝั่งของคุณต่ายงัดหน้ามาจังหวะนี้เจ็ดล้านสี่แสน damage ครับมีการเร่งจะติดแครชครับมาจากทางฝั่งมูเมงไรเดอร์เหมือนกันอันนี้เป็น skill ครับมาตรงนี้ยิงขึ้นฟ้าระเบิดปืนจากกรนของจีนอสมีกระหน่ำแล้วโต้มันที่สิบล้าน damage ครับโอ้โหไปหมดแล้วนอนเทงเต้กันหมดเลยครับจังหวะนี้ เอาละครับเหลือกาโร่คนเดียวนะฮะทางฝั่ง damage ของทางฝั่งของอันโนนปล่อยหมัดคืนมาหนึ่งรอบใส่คุณต่ายมาตอนนี้หกล้านสี่แสน damage ครับด้านนี้กลางโร่ของซิลเวอร์แฟงครับแล้วก็รับตีนมาทางฝั่งสะบั้นแขนของทางฝั่งคุณอันโนนยิงขึ้นมาใส่ซิลเวอร์แฟงครับบินไปเรียบร้อยเหมือนกันครับด้านนี้ไล่ trade คืนมาหนึ่งครั้งครับเมื่อจรวดอันลอยดึงขึ้นฟ้าแล้ว suplex มาหนึ่งทีโป้งมาหนึ่งรอบสี่แสน damage เอาละครับด้านนี้ไล่เคอไปติดไม่ย่อท้อเหมือนกันครับฝั่งฝั่งกาโร่ กาโร่ของคุณต่ายไล่เคอขึ้นไปทิ้งทีสองล้าน damage เรียบร้อยครับอันนี้เป็น skill จากฝั่งกาโร่ปล่อยหมัดมาตรงกลางครับปล่อยหมัดมาตรงกลางใส่อันโนนโป้งมาหนึ่งรอบตามด้วยอันนี้เป็น skill จากทางฝั่งของจีนอสครับง้างปืนใหญ่แล้วก็ยิงขึ้นฟ้า ตุ้มกลางอากาศเรียบร้อยปิดเกม อันดับที่ห้า โบเต้ เอ็กซ์ ดี เจอกับแมทแม็กโทร รอบนี้นะครับผมคุณโปเต้ครับเจอกับแมทแม็กโทรเอาละครับครั้งนี้นะครับทางท็อปโอบรัสครับชนใส่หน้ามาหนึ่งทีครับหนึ่งล้าน damage ไล่เศษคืนไปเคาะกลางโอ้โหแต่โล่หนามากครับคุณโปเต้เล่งจัสติสแครชครับอดิเบสกิลทางฝั่งกาโร่ปล่อยหมัดเปิดมาก่อนปล่อยหมัดมี buff กระหน่ำจังหวะตีโป่งโร่มันหนาแต่ว่ายังยืนได้อยู่ครับทางฝั่งของแมสแบ็กโทร เอาละครับครั้งนี้ครับทางท็อปโอบรัสครับชนมาหนึ่งทีโป้งมาหนึ่งรอบหนึ่งล้านเก้าแสน damage ครับหน้ากากหวานบินไปหวันอันนี้เป็น skill ครับทางฝั่งของจีนอสแล้วก็ยิงอีกหนึ่งรอบโป้งมาหนึ่งหกล้านเก้าแสน damage ครับติดเผาไหม้ทั้งหมดสามตัวละครด้วยกันครับทางฝั่งของแมสแบ็กโทรครับระเบิดปืนจากกลยิงขึ้นเหมือนกันยิงขึ้นเหมือนกันแล้วก็จังหนักครับตรงนี้หกล้านหกแสน damage ครับไล่เคาะไปหนึ่งทีเข่าสุดเลยฮะทางฝั่งจีนอสครับ ปล่อยมาทางฝั่งของแมสแม็กโทรใส่คุณโปเต้บ้างโอ้โหสกิดสกิดครับสองล้าน damage ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ครับจังหวะนี้ยืนได้อยู่ชิวๆมีการไล่ยิงมาจากซอมบี้แมนครับแล้วก็ทุบหัวไปหนึ่งทีครับไม่มีการสะบั้นแขนนั้นแต่ว่าลูกไฟไม่พอ ติดไม่ย่อท้อไปครับทางฝั่งดาร์กชายครับแล้วตรงนี้ดาร์กชายไล่ตบหน้าขึ้นไปเหมือนกันครับอดิเมสกิลจากทางฝั่งแทงท็อปมาสเตอร์นะครับผมนะชนใส่คุณโปเต้โอ้โหโดนเน้นๆเลยทางฝั่งกาโร่ครับโอ้แล้วกาโร่ยังยืนได้อยู่ครับไล่คอไปหนึ่งทีติดโล่อดิเมสกิลครับทางฝั่งของคุณโปเต้ครับทางท็อปโอบรัสครับชนมาคืนบ้างตอนนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสน damage ครับเอาละครับทางฝั่งกาโร่ปล่อยหมัดใน phase นี้ใน phase ที่สองแล้วก็โป้มันสามล้านแปดแสน damage ท่านผู้ชมยังได้อยู่ครับแล้วเป็น skill จากทางฝั่งของคุณโปเต้ในรอบ phase สองโต้มาแปดล้าน damage ครับเรียบร้อย อันดับที่สี่ลุงยุทธเจอกับอิซุมิ โอเคครับรอบนี้ครับลุงยุทธเจอกับอิซุมินะฮะก็เป็นรหัสก๊อตเก่านะครับค่อนข้างเดือดพอสมควรโบรอสงางส่งติงมาแล้วก็ยัดใส่หน้าเมลซากาครับแล้วก็ยัดตรงงานที่สิบล้าน damage อ๋อไปหมดก่อนเลยครับสองตัวละครแถวหน้าเอาละครับกาตรงนี้แล้วลูกเตะอุ้ยแรงจริงๆหมัดกองแคสซีต่อยตามเลยเตะแล้วต่อยต่อครับตอนนี้สามล้านเจ็ดแสน damage ครับเอาละครับได้แบบ skill ทางฝั่งตรงนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมนะโดนทางฝั่งของอิซูมิครับเอาคืนมาบ้างหมัดโกแคสซีหมัดปีศาจยัดหก target มาตอนนี้แปดล้านเจ็ดแสน damage ครับโอ้ยังยืนได้สบายๆเอาละครับทางฝั่งอาชูราคุบุโตะไม่มีลูกไฟใช้นะครับแล้วมาทุกอาชูราทางฝั่งอิซูมิครับยัดหน้าฟีนิกแมนมาชิวๆฟีนิกแมนครับสบายๆครับรับ damage ชิวๆครับและ ultimate skill ใน phase ที่สองครับตรงนี้ง้างส่งติงอีกหนึ่งรอบทางฝั่งโบรอสแล้วก็ยิงตั้งที่โอ้ยัดหน้ามาแล้วแสน damage ผงลูกไฟครับ ล้วงแถวหลังไปครับทางฝั่งของลุงยุทธครับปุ้มมาแปดแสนสามหมื่น damage ครับหมัดโกเกตสึของลุงยุทธงัดอีกหนึ่งครั้งปุ้มมันดีสองล้านสี่แสน damage ยังยืนได้อยู่ครับทางฝั่งของอิซูมินะฮะเรื่องจากว่าด้วงนี่ถึกจะจัดเลยครับ เอาละครับด้านนี้หมัดโกเกสึต่อยหน้าลุงยุทธคืนไปเหมือนกันสี่ล้านสี่แสน damage ยังไม่มีการเขกมาเงกนะครับด้านนี้ครับแล้วก็เขกมาเงกหนึ่งรอบครับทางฝั่งอาชูราคาบุโตะมาทุกอาชูราต่อยใส่ทั้งฝั่งฟินิกแมนนะครับผมได้ฮิวเลือดขึ้นมาก่อนครับแล้วใน phase ที่สามไม่มีหลอดเลือดของเกลโกโร่แล้วอันนี้เป็น skill ลูกเตะราชันของโบรอสแล้วก็ยิงงัดขึ้นมาหกล้าน damage บินไปเรียบร้อยครับไปหวัน โหงลูกไฟจากทางฝั่งฟินิกแมนล้วงแถวหลังไปโกเกสึเก้าแสน damage ครับและแบบนี้ไม่น่ารอดครับหมัดโกเกสึยัดหน้าซ้ำไปหนึ่งทีแล้วก็เรียบร้อยปิดเกมไป อันดับที่สาม อาร์ พี จี เอ็น เจอกับ อาร์ วัน รอบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อาร์ พี จี เอ็น เจอกับ อาร์ วัน ครับครั้งนี้ เอาละอันนี้เป็น skill จากทางฝั่งกาโร่ปล่อยหมัดมาก่อนจังหวะนี้ครับ
終わりだ。くたばれ。
อาร์ พี จี เอ็น โป้งมาใส่ไรเซอร์หกล้านเก้าแสน damage ครับอันนี้เป็น skill ครับมีลูกไฟแล้วยิงซ้ำเลยครับระเบิดปืนจากกรน ลืมปื้มมาสิบล้าน damage ครับโอ้บินไปหมดแล้วเอาละครับผมเหลือกาโร่กับทางฝั่งของจีนอสครับทางฝั่ง
終わりだ。
อาร์ วัน
くたばれ。
ปล่อยมาจากกาโร่ของ อาร์ วัน บ้างครับจังหวะแรกหกล้านสองแสน damage ครับด้านนี้ครับได้เป็น skill จากจีนอสของ อาร์ วัน ระเบิดปืนจากก่อนยิงจากกรุงเทพไปเชียงใหม่หนึ่งทีครับเก้าล้านสองแสน damage ยังยืนไหวอยู่ไล่ขอมาตอนนี้ติดเครื่องช็อตไปเรียบร้อยนะฮะทางฝั่งของจีนอสของ อาร์ วัน ไล่ยิงธรรมดาใส่กาโร่ครับแล้วก็ trade ขึ้นไปหนึ่งครั้งนะครับผมซิลเวอร์แฟงยังยืนได้อยู่ครับตัวปัญหาเลยฮะแล้วสะบันแคนครับยิงใส่ดาร์กชายหนึ่งรอบฮิวเลือดขึ้นมาก่อนครับโอ้โหเลือดเด้งขึ้นมาเป็นข้อเลยท่านผู้ชมครับด้านนี้ไล่จิ้มมาทางฝั่งซิลเวอร์แฟงโดนไล่เคอกลับไปนะครับครั้งนี้ต่อยไปหนึ่งรอบครับตามด้วยทางฝั่งของกาโร่ครับ กาโร่ครับมาตรงนี้ปล่อยหมัดมาหนึ่งทีครับ
終わりだ。くたばれ。
แล้วปล่อยหมัดมาเต็มๆหน้า แปดแสนหนึ่งหมื่นเรียบร้อยไป โอ้โห อันดับที่สอง อาร์ พี จี เอ็น เจอกันกับโปเต้ เอ็กซ์ ดี ในรอบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อาร์ พี จี เอ็น เจอกันกับคุณโปเต้นะครับผมนะปล่อยหมัดอีกหนึ่งครั้งเอาละครับลำมวยจีนกระทืบคุณโปเต้มาเจ็ดล้านสามแสน
終わりだ。くたばれ。
damage อันนี้เป็น skill ทางฝั่งของจีนอสครับบอกเลยว่าเปิดก่อนได้เปรียบนะครับเปิดก่อนได้เปรียบยิงขึ้นฟ้ามาจากพอดีสิบเอ็ดล้าน damage ครับโอ้โหตัวแทบแตกเอาละครับด้านนี้จีนอสเข่าทรุดไปแล้วนะฮะเอาละอันนี้เป็น skill ครับคำรามยุติธรรมใส่ทางฝั่งกาโร่แล้วก็มีกระหน่ำป่ะ
終わりだ。
บับกระหน่ำมาหนึ่งทีแล้วก็ง้างทรงติงตามมาด้วยง้างมือจกมาหนึ่งทีสี่ล้านสี่แสน
くたばれ。
damage ไล่คอไปหัวแตกเลยครับแบบนี้เหลือดาร์กชายตัวเดียวครับจีนอสบอกขอยิงสักหนึ่งครั้งละกันเครื่องระเบิดไปแล้วหนึ่งรอบยิงขึ้นมาตอนนี้แปดล้านสองแสน damage ครับไล่ trade จากกาโร่ไล่คอหัวแตกครับแล้วเข่าทรุดไปแล้วอีกหนึ่งครั้งสะบันแคนครับทางฝั่งของซอมบี้แมนยิงกระหน่ำโดนบ้าจางโป้งมาหนึ่งทีโอ้โหหนึ่งล้านสองแสน damage ไปหวานเลย อ้อ อันดับที่หนึ่ง กายหงิดเจอกับบาส เอาละครับรอบนี้กายหงิดครับเจอกับบาสนะครับ คุณบาสนะครับผมนางอ่างกระติกยิงหัวใสๆทางฝั่งของคุณกายหงิดมาตอนนี้เจ็ดแสน damage ติดบวกกันยี่สิบสองตัวละครปืนมอดไหมปืนใหญ่มอดไหมแบบสุดเท่โอ ultimate skill ครับสามดาวตรงนี้โคตรเท่ลวงแขนอรมาหนึ่งทีจากทางฝั่งเด็กดอกนะครับผมซ้ำย้ำซ้ำเข้าไปตอนนี้หนึ่งล้านสามแสน damage ชารอนโคยังยืนได้อยู่แต่ว่าโดนแตงต้องอบรัดชนหน้ามันหนึ่งทีแตกเรียบร้อยเหลือหัวเกรียนสองคนแก๊งพาราไดครับไล่ต่อยหนึ่งทีทะลุแถวหลังแต่ไม่สะเทือน ultimate skill จากจรวดอันรอยครับไล่ทุ่มมา suplex กลางอากาศปุ๊บไปทีโอ้โหโดนบัดจากเต็มๆและอันนี้ ultimate skill ไม่ได้ครับแล้วก็ปิดเกมอย่างรวดเร็ว และนี่ก็คือ Easy Fight Top สิบ ประจำสัปดาห์นี้ถ้าหากคุณชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด sub แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปมันๆแบบนี้ด้วยนะครับก่อนจากกันไปนะครับเราก็มีข้อคิดดีๆจากผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่ากายหงิดอยากให้ทุกคนจำเอาไว้ว่าการที่เราเล่นเกมนะครับเราต้องเล่นเกมอย่างมีสตินะครับผมนะอย่างวลีเด็ดที่เขาเคยพูดไว้ว่า เล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเรานะครับก็ฝากกันไว้ตรงนี้ด้วยครับรวมถึงการขิงแข่งกันนะครับผมอยากให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกนะครับผมแล้วก็เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับผมนะชัยชนะไม่ใช่ทุกสิ่งเสมอไปก็จบกันไปแล้วครับกับ Easy Fight Top สิบประจำสัปดาห์นี้และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ